นะครับเอาบนเวที
ตามต่อครับยกที่สาม อืต้องบอกว่าผ่านมาสองยกเข้มข้นเร้าใจครับเชื่อว่ายกนี้น่าจะถึงอาวุธแล้วครับ เอาละครับ วงในครับทางด้านของก้องมงคลหรือว่าเพชรช่องจอมครับ อย่างที่เรียนไปครับชื่อไม่ใหญ่ครับแต่ว่าถึงอาวุธถึงใจจริงๆครับ
พยายามจะเตะซ้ายนะครับรุ่งราวีครับเจอเข่าขวาของก้องมงคลครับ เหน็บขวาไปก่อนครับพยายามจะเทเทไม่ไปครับยังแข็งแรงหลักยังดีอยู่ครับก้องมงคล
อืมเนี่ยครับก้องมงคลหรือว่าเพชรช่องจอมนะครับ จะไปแย่งอาชีพของ รุ่งราวีหรือเปล่าครับเอาละครับถึงตัววงใน รัดล็อกสะพายแรงดันเข้าเชือกเด้งตีด้วยเข่าขวา โอ้โหบรรยากาศ inner feeling มาหมด
เอาละครับเสียพลังตัวเองไปเยอะพอสมควรเอาแทงขวาเอาไว้ครับเจอซ้ายของก้องมงคลครับเข่าขวาครับรุ่งราวีพลิกมาพลิกมาตีได้ไหมเอาแม่แต่ว่าก้องมงคลเองก็โต้ทุกลูก
เอาละครับสองยกที่ผ่านมาไม่เห็นวงในครับแต่ว่ายกนี้เปิดฉากมาจนถึงนาทีนี้ครับ วงในซะเป็นส่วนใหญ่แล้วครับแข้งซ้ายรุ่งราวีเอาละครับก้องมงคลป้ายหน้าขวางหน้าดันหน้าเอาละครับสอดได้แล้วครับ สอดได้แล้วเหน็บด้วยเข่าขวาบิดโอ้โหเนี่ยครับคือรุ่งราวีครับ
มา ก้องมงคลยังปล้ำไม่ได้นะครับเอาหมัดไปก่อนแล้วสั้นกว่านิดนึงแม่แต่ ไม่ตั้งบนนี่ไม่ได้นะครับมวยเข่า
กรรมการแยกมาครับวรชิตแช่มชื่นครับ สร้างจังหวะกันใหม่นะครับหลังจากที่พยายามมาหลายครั้งนะครับจะเทจะเทก็เพิ่งจะได้ครั้งหนึ่ง เอาคืนหรือเปล่าครับพยายามจะพลิกอาแล้วครับสองครั้งติดต่อกันครับเนี่ยครับ พอมีนับหนึ่งก็สองก็ตามมา
นั่นครับแข้งขวานำเข้าไปเพื่อที่จะจับในอีกครั้งหนึ่งอ่าต้องบอกว่าโดนบิดล้มไปสองครั้งแล้วนะครับยกนี้ทางด้านของก้องมงคลหรือว่าเพชรช่องจอมครับ
ขยับเข้าไปนะครับ แทงซ้ายนะครับ ล็อกได้เจอเข่าขวาโต้จากรุ่งราวีครับก้องมงคลตีเข่ารุ่งราวีขวาคืนครับแล้วก็เสียงระฆังมาครับ
นึกถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขา ศูนย์สอง นะครับ หกหกสอง หกห้าห้าห้า จากเคมอเตอร์ครับ
ได้ที่ไหนไปที่นั่นแหละครับ แล้วก็ฝากแฟนมวยชาวใต้นะครับ พลังรวมพลเกียรติยอดยิ่งมหากุศลชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้วันศุกร์ที่สี่ครับสนามมวยชั่วคราววัดผุษดีภูผารามอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับอ้าว ยกที่ผ่านมาโดนเทไปหลายครั้งแล้วครับสำหรับทางด้านของก้องมงคลหรือว่าเพชรช่องจอมครับยกนี้ ยกที่สี่ครับไฮไลท์ชี้ชะตาครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับวรชิต แยกออกมาครับเดินต่อ รุ่งราวี เนี่ยครับ แข้งขวาแล้วก็หมัดขวาเกาะในเอาละครับจะกลับมาสู่เกมของตัวเองได้หรือไม่เพชรช่องจอม
อืมพยายามจะกดกดขาเอาไว้เลยครับ
มงคลต้องเข้ามาอีกเอ้าหลุดหลุดอีกแล้วมาอ้าวมัดด้วยไหนที่ขยันนี่ขยันสิอาชีพมาเยอะนะอาชีพมาเยอะนะ
อืมนั่นแหละครับพยายามจะหักเททิ้งเหมือนกันครับแต่ว่าเนี่ยครับติดเชือกแล้วครับจังหวะนี้ติดเชือกแล้วครับ
เดินต่อนะครับก้องมงคลครับแข้งซ้ายหน้าของรุ่งราวีครับอ้าวเข่าซ้าย ก้องมงคลเข่าขวาครับเจอยัดขวามา กรรมการวรชิตแยกครับ ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมด้วยครับ
จะไปเดินคว้าอย่างเดียวตอนนี้เห็นท่าจะลำบากแล้วนะครับเนี่ยครับเจอแขนซ้ายล็อกเอาไว้รุ่งราวีเด้งตีแล้วโชว์เลยครับตีแล้วคาไว้นะครับ ช่วงท้ายๆปลายยกสี่ครับ อ่ะ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเฮือกสุดท้ายของยกนี้ครับฉีกไว้หมดยกไปชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมัน
จังหวัดพิษณุโลกนะครับมวยประกอบรายการใจสิงห์ กับเอมานูเอลนะครับแล้วก็แสนกับอัยรากรรมการตัดสินไม่ต้องห่วงเอ้า
แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ เก้ากุมภาพันธ์ครับเจอกันที่สนามมวยสสละชีพนะครับ ศึกดาวรุ่งเดชเพชรสีทองบวกฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับสนามมวยสสละชีพวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับ จังหวัดลพบุรีครับ ตามต่อครับบนเวที สามนาทีสุดท้ายครับรุ่งราวีกับทางด้านของก้องมงคลหรือว่าเพชรช่องจอมครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ
มีอัดฉีดมาหลายกำปั้นแล้วนะครับก้องมงคลอุ้ยเจอดักหมัดขวาจากรุ่งราวีครับตีเข่าขวาครับ ก้องมงคลครับ เข่านี้ต้องลืมเลยครับ ด้วยแหละครับกระแทกหมัดซ้ายแยบเอาไว้ก่อนแล้วก็แล้วเข้ามารวบเนี่ยครับมารวบมากอดเอาไว้
แม่ ออกสตาร์ทก็ไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต่อยแบบเบิร์ดเบิร์ดแล้วนะครับฝ่ายแดงก็คือรุ่งราวีน้ำเงินก้องมงคลต้องไล่ไปอีกอ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุทัยทัพอาสา แล้วก็ยุทธการบ่อเงินด้วยนะครับแล้วก็สจหลายปราจีนดูรายการนี้อยู่
คว้าอย่างเดียวครับเนี่ยครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งซ้ายเจอเนี่ยครับเจอรุ่งราวีครับใช้แขนซ้ายล็อกคอไว้ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ก้องมงคลหรือว่าเพชรช่องจอมอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะพลิกสถานการณ์ได้ไหม เนี่ยครับหมัดกับศอกต้องมาให้เร็วเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับเจอล็อกแบบนี้ครับ โอ้โห แกะไม่หลุดแล้วครับหมดยกสุดท้าย
อาวุโสน้อยกว่าสามปีนะครับก็กลมลงไปกราบพี่ครับรุ่งราวีอัจฉริยประดิษฐ์ครับ
รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของรุ่งราวีครับดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากอ่าวลึก จังหวัดกระบี่คุณหมอคุณหมอเชิญครับคุณหมอ คุณหมอเชิญหน่อยครับด่วนเลยครับอ่ะ
ก็ขอบคุณนะครับจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอียวยูกรุ๊ปจำกัดนะครับมีวางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ